สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแต้มสะพายนะคะวันนี้เราก็จะมาทำ reaction กันอีกแล้ว ซึ่ง reaction ครั้งนี้เป็น reaction ของ My Main ก็คือพี่แจ็คนั่นเอง ซึ่งพี่แจ็คได้ปล่อยเพลง ชื่อว่า Alone 一个人 เขียนตัวเต็ม แล้วก็ จะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
那过无数遍的歌，还是一个人在走。
เพลงภาษาจีน
听过无数遍的话，对我说过的是什么？ Already know。时间过得太快
ว้าวคน
Think I don't know what is right。
มีซีซีป่ะ
可以接受伤害，可以接受失败，I can just let it go。Oh yeah，脚步一路就在黑暗里，这一路上就我一个人，虽然经常觉得有点累，已经习惯自己一个人，每次趴在地上想起来
ถ่ายอยู่ไหนวะเนี่ย
这一路上就我一个
นี่ไง สัญลักษณ์โอลิมปิกที่ทุกคนบอก
觉得有点已经习惯自己一个人，每次趴在地上想起来就 walk again。
เห็นแผลแล้วเจ็บใจเจ็บปวดใจ ใจเจ็บ หลงมาก
笑得没什么感觉，自己的影子也说累了。面对一切，但还是快乐。有点我不再希望还有人记得。开始慢慢的接受，也许你喜欢的不是我，属于
ดีอะ
我的不会放手，冷漠的离开就走。
นี่ไงสัญลักษณ์โอลิมปิก
脚步一路就在黑暗里，Walking all alone。
โอ้
Need to feel my enemy，但我
หล่อมาก
这一路上就我一个人，虽然经常觉得有点累，已经习惯自己一个人，每次趴在地上
เอ้าเธอลง
这一路上就我一个人，虽然心里觉得有点
จะร้องไห้ตามแล้ว
习惯自己一个人，每次趴在地上想起来就 walk
ทำไมอะเพลงมันเศร้าอะ เธอขาเธอขาเป็นอะไรไหมอะ เออเธอขา เก็บ detail ดีมากเนี่ยทีมหวังอะ อยากเข้าไปแล้วก็ไปพยุงแบบเธอขาเป็นอะไรอะ แก จะเจ็บ โอ้ความสายตาสั้นอะเนาะ อย่าล้อดิเอ้ยไม่ได้เธอกำลังเศร้าอยู่ เธอขา แค่เดินแบบเฉยๆทั้งเพลงอะแต่มันก็ดีแบบ รับรู้ถึงอารมณ์แบบความเสียเขาสื่อออกมาแก เธอขา แล้วมีแบบซับจีนเต็มอะ ปริม ฉันปริม 我们很爱ฉันพยายามอ่านจีนอยู่ทุกคน ดีมากเลย อีกเหริน คนเดียว alone เธอจะไม่อยู่คนเดียว เธอมีฉันอยู่ตรงนี้ เออแกมันดีมากเลยอ่ะ โอ้ my god เพลงก็ดี ความหมายต้องดีต้องปังแน่นอน เดี๋ยวจะไปเปิดคำแปลดูว่ามันแปลว่าอะไร เพราะว่าแปลเองก็คงจะไม่ไหว ดีอ่ะ โอ้ยเธอขาเธอขาเจ็บ เราก็เจ็บอ่ะ ทุกคน เป็นอะไรที่แบบ เธอขาเป็นแผลเต็มตัวเลย แล้วอยู่ในที่แบบ รกร้างแบบเหมือนแบบผ่านสนามรบมาแล้วเธอขาอยู่คนเดียว ใจนอน ดีมากทุกคน คิดว่ายังไง เจ็บเจ็บ อ่ะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ Channel ทีมหวังเนาะ ไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กันก็ได้ กดกระดิ่งก็ได้ กดทุกอย่างเลยที่มีให้กดนะ น่าจะเป็นเพลงเศร้านะ ฉันคิดว่า เพราะว่า mood and tone ใน MV คือเศร้ามาก บอสของเรา หน้าปก MV ก็ดีอะทุกคนดูดิ มันแบบ หวังจ้าเอ๋ออะ我努力学中文，因为你知道吗？你不再一个人，你有我在，没关系，你有我在。爱心呀！ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบค่ะ บ๊ายบาย。